สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับ10ล่างนะครับผมมาดูในส่วนของแนวทางดับ10ล่างนะครับผมนะมีสูตรก็คือใช้หน่วยบนนะครับ10ล่างหน่วยล่างนะครับ หน่วยบน10ล่างหน่วยล่างนะครับหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างบวกกันนะครับ9 1เป็น10ก็เหลือ7ตัวเดียวนะครับ7นะครับได้7นะครับแต่ถ้าใครจะเอาหลักที่2หลักที่3เพิ่มเติม ก็ เอา7ตัวนี้เนี่ยบวกครั้งแรกนะครับนี่บวกครั้งแรกได้เป็น7เอา7บวกด้วย4เอา7บวกด้วย4คงที่นะครับ4คงที่นะ4คงที่ก็จะเป็น11นะครับก็คือเอา1บวก4คงที่เอ้ยเอา1บวก5คงที่นะครับ เอา1บวก5คงที่ก็จะเป็น6นะครับเดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับ7ตัวแรกนี่ก็คือหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างนะครับก็อันนี้คือ9กับ1เป็น0เหลือ7 7ตัวนี้บวก4คงที่ก็จะเป็น11เอา1ตัวนี้บวก5คงที่ก็จะเป็น6นะครับนะถ้าจะเอาทั้งหมดนะก็ลองพิจารณาดูแต่ผม เอารวมแล้วกันนะครับ16ธันวานะครับมาที่8 7 1 6ดับอยู่30ธันวา094ดับมาที่8นะครับ094ดับอยู่17มกราคม67 150ดับมาที่6 150ดับอยู่ นะครับและก็1กุมภา605ดับมาที่0ตรงนี้แถวที่2หลุด1ครั้งนะครับ6และ5ดับอยู่นะครับและก็16กุมภา261ดับมาที่4 261ดับอยู่นะครับ มาดูที่1มีนาครับผมนะ261ดับมาที่7 261ดับอยู่16มีนา938ดับมาที่7 938ดับอยู่1เมษายน150ดับมาที่9 150ดับอยู่แล้วก็16เมษายน049ดับมาที่7 049ดับอยู่ นะครับ2พฤษภา483ดับมาที่1 483ดับอยู่แล้วก็16พฤษภานะครับ483ดับมาที่6 483ดับอยู่1มิถุนา605ดับมาที่4 605ดับอยู่แล้วก็16มิถุนา938ตรงนี้แถวที่2หลุดนะครับหลุด2ครั้งนะครับ9และ8ดับอยู่นะครับนะ9และ8ดับอยู่นะ9และ8ดับอยู่ตรงนี้แถวที่2หลุดไป2ครั้งนะครับนะคือนี่ตัวเลข2เลข3และก็ในส่วนของ วันที่1กรกฎาคม8ตัวนี้หลุดนะครับแถวแรก8หลุด1ครั้งนะครับ2และ7ดับอยู่มานะครับ 16 กรกฎาคม049 มาที่ 2 049 ดับอยู่ 1 สิงหา 938 4 ดับ มาที่ 4 938 ดับอยู่ 16 สิงหา 150 ดับมาที่ 2 150 ดับอยู่ 16 1 กันยานะครับ 716 ดับมาที่ 9 716 ดับอยู่ แล้วก็ 16 กันยานะครับ 938 นะครับ แถวที่2เนี่ยหลุดไป 3 ครั้งแล้วนะครับนะก็ 9 และ 8 ดับอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะ 938 นะครับ แถวที่2เนี่ยหลุดไป 3 ครั้งนะครับนะครับ 9 และ 8 ดับอยู่นะ และก็1 ตุลา261 ดับมาที่ 5 261 ดับอยู่ แล้วก็ 16 ตุลา938 ดับมาที่ 0 938 ดับอยู่ แล้วก็1 พฤศจิก261 ดับมาที่ 3 261 ดับอยู่ แล้วก็ 16 พฤศจิก938 นะครับ หลุดอีกแล้วนะครับนะตัวนี้ นะครับ หลุด 4 ครั้งนะครับ 938 แถวที่ 2 นะ 938 นะครับ หลุดที่ 3 9 และ 8 ดับอยู่ นะครับ แล้วก็1 ธันวา261 นะครับ 261 นะครับ เลข 2 กับเลข 1 นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับแถวที่ 2 นี่คือถ้าไม่ชอบนะครับ ตัดทิ้งออกไปเลยนะครับ หลุดไป 4 ครั้งนะครับ แต่ถ้าที่ยังไม่หลุดเลยคือแถวที่ 3 นะครับ แถวที่ 3 ก็คือเลข 1 เนี่ย แถวนี้แถวที่ 3 ยังไม่หลุดเลย แถวที่ 1 นี้หลุดไป 1 ครั้งนะครับนะก็ลองพิจารณานะครับ แนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ดับ 10 ล่างนะครับ 2 ถ้าตัดเลข 6 ก็เหลือ 2 และ 1 นะครับ ดับ 10 ล่าง แต่ถ้าใครจะเอาหมดก็ตัดเลข 6 ตัดเลข 6 ไปด้วยนะครับนะก็จะเป็น แค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ